แชร์ต่อได้บุญมาก รักสุข เกลียดทุกข์ เอาดีใส่ตัว เรื่องชั่วใส่คนอื่น คนถูกคือฉัน คนผิดคือเธอ ด้วยเหตุผลต่างๆที่กล่าวมาล้วนเกิดขึ้นจากความคิด เพราะนั้นยังมี เรา หลงคิด มาเรียนสมาธิกันเถอะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา สิบหก วัดศรีตลาราม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เปิดรับสมัครเรียนครูสมาธิรุ่น ห้าสิบสี่ จตุปยสโม วิริยวัฒน์ เจริญด้วยความเพียร สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สมัครเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนภาควันเสาร์ วันอาทิตย์ เวลา เก้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเรียน วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนจบมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย เป็นหลักสูตรที่จะสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ชั่วโมงแรกเรียนภาคทฤษฎี และชั่วโมงหลังปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ สอบถามหรือสมัครเรียน อาจารย์ร้อยตำรวจโทกมลภพยศนันท์ ผู้ดูแลสาขา ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า แปด เก้า ห้า ห้า สาม อาจารย์อนัญญา ยศนันท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สอง สาม หก เก้า สอง สี่ รีบสมัครด่วน ก่อนเต็มรับจำนวนจำกัด กรอกใบสมัครออนไลน์คลิก สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อสอบถามสมัครออนไลน์ด่วน รับจำนวนจำกัด